สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับ ParamPara Podcast วันนี้เราจะมาพูดถึงช่องเขาแห่งความตาย ไม่ใช่แค่ชื่อเรียกเล่นๆนะคะ แต่นี่คือสถานที่ที่9ชีวิตต้องจบลงอย่างไร้คำอธิบาย ค่ำคืนหนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1959 นักศึกษาชาวโซเวียตรวม 9 คน ออกเดินทางไปปีนเขาบนเทือกเขาอูราน พวกเขาเป็นคนหนุ่มสาวเปี่ยมไปด้วยพลังและความฝัน แต่ไม่มีใครได้กลับมา ทีมค้นหาเจอเต็นท์ที่ฉีกขาดจากทางด้านใน เหมือนพวกเขาต้องรีบหนีอะไรบางอย่าง ในหิมะลึก พบรอยเท้าเปล่า ไม่มีรองเท้า ไม่มีเสื้อกันหนาว ไม่มีตะกละ ศพถูกพบกระจัดกระจาย บางคนหนาวตาย บางคนมีกระดูกหัก กะโหลกร้าว ไม่มีบาดแผลจากภายนอก ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ราวกับบางอย่างบดขยี้ร่างพวกเขาจากข้างใน เสื้อผ้าบางชิ้นมีสารกัมมันตรังสี ศพบางศพ ลิ้นและดวงตาหายไป เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น บางคนโทษพายุหิมะ บางคนชี้ไปที่การทดลองลับของทหาร หรือบางทีมันอาจไม่ใช่มนุษย์ที่อยู่ที่นั่นกับพวกเขา คุณคิดว่าอะไรคือคำอธิบายที่แท้จริง หิมะถล่ม การทดลองลับ หรือบางสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรรู้ นี่คือหนึ่งในปริศนาที่โลกยังไม่อาจคลี่คลายได้ DYATLOV Pass Incident ช่องเขาไดยาทอฟ